สุกี้เสียบไม้ ซุปน้ำเงี้ยว หมูเด้งโบราณครับผม ไม่มีใครสนใจเลยฮะ ไม่มีใครสนใจเลยฮะ ไม่มีใครสนใจเลยฮะทำเป็นหรือเปล่าวันเนี้ย
ลำแต่ลำว่า
ลำแต่ลำว่าแปลว่าแม่ลำก่อนอะแล้วทำเออ
อืม อืม
เดี๋ยวเราจะแปลงโฉมน้องบีบีก่อนครับปริงนี่ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาบีบีไปไหนฮะ
ไปหาปลา
ป้าขอกินหน่อย
ไม่ได้
เอาไปไหน
ของปลา
ของป้า
วีม่าหิวแบ่งอาม่ากินก่อน
ได้ไหม
ให้มากินได้ไหม
โอ้โห
จะเอาไปไหน
เอากินนี่
อ๋อเอามากินอันนั้นไปแล้วปลากินอะไรลูก
แล้วไปกินขนมปัง
อ่าปลากินยังไงทำหน้าไง โอ้ยไป ปลามาทำหน้ายังไงนะ
น้ำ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 นะ
อ้ำอ้ำอย่างนี้เลยเหรอปลามีกี่ตัวลูก
สองตัว
มีสองตัวเองเหรอแล้วบีบีโดดลงไปในน้ำได้ไหม
ไม่ได้
อ่าโอเค
มันเสียมันก่อน
โอเค เฮ้ยใครมา เฮ้ยเจกมา
โอ้ยไปไหนอะ
ไปไหนบอกเจกก่อน
ไปไหนอะวันเนี้ย ไปปลาเหรอโอ้ยอาหารปลา
นี่ให้เจกดูหน่อยอ่านี่ไปอาหารปลา
ครับ
เฮ้ยเอากลับมา <laughs> อย่านะจะให้อาหารปลา
บ๊ายบายค่ะ
บีบีโยนให้ปลาเร็วมีปลาไหม ไปแล้วหนึ่งไปแล้วนี่หูยปลาดุก
โอ้ยตัวเล็กมาแล้วลูกนุ่น
อุ้ยมาแล้วมาแล้วบีบี
อะไร
<laughs> เอาไปได้อุ้ยปลาสีขาวเต็มเลยลูก
ไม่ยังไม่ยัง
บีบีเนี่ยเป็นคนที่ชอบให้อาหารปลามากนะชอบปลาชอบสัตว์เลี้ยงอ่ะทุกคนอันนี้เป็นสระน้ำในหมู่บ้านนะทุกคนมันจะมีปลาที่แบบเขาเอามาปล่อยกันนะฮะมันก็จะแบบอยู่ในเนี้ยแล้วบีบีก็จะชอบเอาอาหารปลามาให้ตรงเนี้ย เมนูที่เราจะทำในวันนี้ทำให้แม่บุ๊กเนี่ยเมื่อคืนนะฮะเป็นไมเกรนทุกคนปวดหัวนอนไม่หลับนะฮะสิ่งที่ทำให้ปวดหัวเพราะอะไรรู้มะเมนูเนี่ยเป็นเมนูเดียวกันนะฮะทุกคนแต่คิดในหัวของเฮียกับแม่บุ๊กเนี่ยคิดไม่เหมือนกันก็เลยเถียงกันว่าเฮ้ยมันจะออกมาเป็นแบบไหนนั่นก็คือเมนูสุกี้เสียบไม้ซุปน้ำเงี้ยวหมูเด้งโบราณครับผม ไม่มีใครสนใจเลยฮะไม่มีใครสนใจเลยฮะไม่มีใครสนใจเลยฮะมาทำน้ำเงี้ยวเป็นไหม
ต้องลองดูค่ะ ทุกอย่างคือครั้งแรก
เป็น มีเพื่อนๆหลายคนบอกว่าอยากให้เราทำน้ำเงี้ยวเราก็ไม่รู้ว่าจะเอาน้ำเงี้ยวไปทำอะไรเอาไปทำกับหมูกระทะเหรอเอาไปทำกับชาบูเหรอเฮ้ยหรือไปทำกับอะไรดีเราก็เลยคิดมาเป็นว่าเราทำกับสุกี้ดีกว่าแต่เป็นสุกี้เสียบไม้ทุกคนหน้าตามันจะออกมาเป็นแบบไหนมันจะถูกใจพวกเราไหมมันจะถูกใจทุกคนไหมเดี๋ยวเราขออนุญาตไปซื้อของกันก่อนแล้วกันนะครับ ทำเป็นหรือเปล่าวันเนี้ย แม่บอกแม่ไม่ชอบกินน้ำเงี้ยวไหมเหรอ
ไม่ชอบเราทำเป็นไง
เคยทำปะ
โอ้โห
อุ้ย
อร่อยมาก
แม่เคยทำปะ
ก็เคยทำให้กินเป็นหม้อๆสามรอบแล้ว
ตอนไหน
อ้าวจำไม่ได้อีก
ทำตอนไหนวะทำตอนไหนวะทุกคนเดี๋ยวมาดูวันนี้ฮะว่าน้ำเงี้ยวแบบเชียงใหม่เลยทุกคนแต่ว่าทำโดยคนกรุงเทพนะฮะแล้วก็คนเชียงใหม่ด้วยก็คือแม่บุ๊กกับแม่จะมาช่วยกันทำน้ำเงี้ยววันนี้นะครับมาดูกันว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนนะฮะ ทุกคนคือวัตถุดิบในการทำน้ำเงี้ยวเนี่ยเยอะมากใช้เวลาเตรียมนานมากนะตอนนี้แม่กับบุ๊กเนี่ยคือหัวปั่นกันในครัวทุกคนเนี่ยนี่ทุกคนผักหลายอย่างเลยวันนี้แม่น้ำเงี้ยวมีผักอะไรบ้าง
น้ำเงี้ยวมันมีจะมีถั่วงอกนะแล้วก็เนี่ยกินกับน้ำเงี้ยว
ใช่แล้วจริงๆก็ต้องมีหัวปีมีผักกาดดอง
จริงๆมันต้องมีผักกาดดอง
อ๋อ
เราเครื่องไม่ครบค่ะทุกคน
เครื่องเขาก็เยอะอยู่นะ
อ๋อเราเครื่องไม่ครบ
เราหาเท่าที่เราหาได้ตอนนี้
แต่
มาแล้วทุกคนนี่ฮะสูตรในการทำน้ำเงี้ยวอย่างแรกคือ
อันนี้คือน้ำพริกน้ำเงี้ยวที่ผัดแล้ว แม่ใส่เยอะไหมคะ
ไปหมดเลย
อ๋อ
ไปหมดเลยกะให้แล้ว
อ๋อใส่หมดเลยเหรอนี่กะมาเรียบร้อยแล้วโอ้โหนี่คือแม่กะใส่ถ้วยไปให้เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้ก็เคี่ยวไปเรื่อยๆทุกคนเดี๋ยวเราจะใส่ดอกอะไรนะ
ใส่ไปหมดเลย ดอกงิ้วค่ะ
ดอกงิ้วดอกงิ้วตอนนี้เราต้มอยู่ต้มเพื่อให้นิ่มก่อนใช่ไหมคะ
แม่บอกมารู้จักต้นงิ้วไหมคะ
ป้าไม่ใช่คนเจ้าชู้จะไม่ต้องขึ้นต้นงิ้วนะฮะ
เมื่อกี้ยังบอกว่าจะมีเมียใหม่อยู่ขอแม่ด้วยอ่ะ
ทุกคนเขาเรียกว่าแซวกันเล่นในครอบครัวเออพอเดือดแล้วทุกคนต่อไปนี้เราก็จะใส่
ชิ้นหมูเจ้า
อันนี้ก็ปั้นอย่างนี้ทุกคนนี่แม่บุ๊กปั้นแล้วจิ้มหมูเจ้าใส่ลงไปทีละลูกกว่าจะหมดนี่ก็ใช้เวลาประมาณสักยี่สิบนาทีนะ
ไม่ถ้าเดี๋ยวแม่มาคือสามนาทีเสร็จทุกคน
<laughs>
เร็วมาก
เอาล่ะทุกคนอันนี้คือดอกงิ้วโอเคใส่ดอกงิ้วลงไปแล้วครับทุกคนนี่หลังจากใส่หมูเด้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่
น้ำตาลปี๊บ
หลังจากนั้นก็
ใส่ผงปรุงรสลงไปเจ้า
แล้วก็คนไปเรื่อยๆ
เอาเลือดมาใส่
เอาเลือดใส่ลงไป อันนี้จะเป็นเลือดหมูนะเจ้า
ใส่เลยไม่เอาน้ำค่ะโทษโทษโทษ
อุ้ยแม่
อุ้ย
ก็หยิบนะเจ้า
เออ
ค่อยๆกำแม่
ค่อยๆกำแปลว่าค่อยๆกำ
เดี๋ยวมันจะแหลว
ฮะ
มันจะเละ
มันจะแหลว
มันจะแหลว
มันจะเละ
อ้าวโหแม่ก็รู้เนาะ
อืมแม่เก่งเห็นไหม
เออ
มีแต่ป้านั่นน่ะ
หลังจากนั้นก็
ใส่น้ำปลาลงไปนะเจ้า
ไอคนถ่ายที่อยู่เนี่ยคือแบบน้ำลายไหลนะทุกคนคือน่ากินมากเอาละแม่ชิมละ
ลำก็เจ้า แม่ว่าบ่ได้เตื้อบ่ลำเตื้อ
ยังบอกลำเตือ
เจ้า
นิ่มยากนะ
อืม
เป็นไง
แม่ ลำแต่ลำว่า
ลำแต่ลำว่าแปลว่าแม่ลำก่อนอ่ะแล้วทำเออ
แม่แม่ชิมอร่อยมาก ตอนแรกบะลำอะอย่างกบหูไปตั้งใดตั้งเบากบหู จางใส่มะเขือส้มลงไปนะเจ้า
<laughs> มะเขือส้มนะฮะเป็นมะเขือนะครับทุกคนไม่ใช่ส้ม เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปเสียบไม้สิ่งที่เราจะมาทำสุกี้วันนี้นะทุกคนนะมีเนื้อมีหมูมีไก่มีหมึกมีหม้อโอ้มีเยอะแยะมากมายทุกคนไป
อืมอร่อยโคตร
อ่ามาเดี๋ยวเราเสียบไม้ทุกคนนี่เป็นแซลมอนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แซลมอนทุกคนปกติสุกี้กินยังไงหรอมะ
สุกี้ก็จะเอาไปจุ่มๆแล้วก็เราแบบควานหามัน
อ่ามาเป็นถาดใช่ไหมแบบว่าเป็นชิ้นๆแต่วันนี้คือเสียบไม้แบบนี้ทุกคนเสร็จแล้วจุ่มตรงไหน
ได้ จุ่มในหม้อน้ำเงี้ยวค่ะ
อ่าใช่ทุกคนง่ายๆเลยทุกคนดูนี่อย่างนี้นะเสร็จแล้วเราก็จุ่มลงไปในน้ำเงี้ยวนะเอาให้เดือดเดือดเสร็จสุกปุ๊บกินเลยเป็นสุกี้แล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มสุกี้
ต้องค่ะ
เรามีด้วยวันนี้นะฮะเป็นแม่ทำเองนะน้ำจิ้มสุกี้วันนี้กินมังใช่ไหม
กินมังครับ
กินมังทุกอย่าง
นี่คือปิ้งอะไรกันนะครับ
สุกี้น้ำเงี้ยว
ฮะ
อืมสุกี้น้ำเงี้ยว
ใช่
ใช่
จุ่มกับน้ำเงี้ยว
วันนั้นเหมือนที่เราไปกินมาเลยเขามีคนทำแล้วเฮีย
ที่ไหนครับ ไม่มีในประเทศไทยเราไปหาดูไม่มี
มีไหตี้เหลา
ไฮ้เดี๋ยวมันอันนี้หมาล่า
มันมีน้ำซุปน้ำเงี้ยวน้ำซุปใหม่เลยวันนั้นอ่ะ
จริงเหรอ
ตายแล้วโอ้ยสุกี้น้ำเงี้ยว
จริงเฮียผมไม่ได้หลอก
ตอนแรกบอกว่าไม่มีใครเคยทำน้ำเงี้ยวอันนี้ไม่รู้ธนินหลอกหรือเปล่านะแต่เฮียคิดว่าน่าจะมีแล้วแหละนะฮะสุกี้น้ำเงี้ยว งั้นเดี๋ยวเราทำตามเขาเลย
นี่ก็เชื่อคนง่ายเหมือนกัน
<laughs> โอเคทุกคนตอนนี้ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวขอไปจัดจานกับทุกคนวันนี้คือแบบจะกินให้หมดหม้อนี้เลยทุกคนนะไปฮะ
I know the reason why we chose to say goodbye, but I can't help my feelings. Right now, I can't deny you never left my mind, and now my heart is bleeding. Why did I have to break it up? Guess I was just a young girl living in a dream world. I thought that I'd be better off, but now I pay the price. I
มาแล้วทุกคนขอเสียงปรบมือให้พวกเราด้วยนะฮะขอบคุณครับ น้ำเงี้ยวที่ทุกคนอยากดูมากเลยทุกคนเดี๋ยวแม่บุ๊กจะทำน้ำเงี้ยวแบบว่าเชียงใหม่ให้ดูเลยนี่จานของเฮียครับอันนี้ซดไปแล้วเรียบร้อยทุกคนเลอะนิดนึงนะใส่อะไรคะ
นะ ใส่ขนมจีนลงไปนะคะ ใส่ถั่วงอกเจ้า
มาปะไม่กินถั่วงอกดิบ
เออกินไปเถอะใส่ไปแล้วอ่ะ อ่ะ
เออ
กะหล่ำป
อ่ากะหล่ำปีจ้า
ี ผักช
อ่า
ี กระเทียมเจียวค่ะ
โอเค ต้องมีกระเทียมเจียวด้วยเหรอ
ใช่แล้วก็บีบมะนาวนิดนึงค่ะ
อ่าโอเคแล้วก็ตักน้ำซุปใช่ไหมซุปน้ำเงี้ยวใส่ลงไปเลยเนาะ
ใช่อืม
เอาละ ราดน้ำเงี้ยวลงไปมีหมูเด้งด้วยทุกคนโบราณยังไงเพราะว่าเป็นหม้อทุกคนหม้อดินเผาเอาละทุกคนอันนี้หมูฮะจิ้มน้ำจิ้มสุกี้เนาะ
ใช่
นี่ทุกคน อือหือมันสดน้ำด้วย
น้ำเงี้ยวเด็ดมากน้ำเงี้ยวอร่อยมากอืมต้องมีแคบหมูด้วยนะเนี่ย
มีไหม
อืม
โอ้โห
อืม
นี่ทุกคนแซลมอนแม่บุ๊ก ว้าว
อืม
เน้นๆ เป็นไง
อื
น้ำจิ้มคือแบบสูตรเนื้อแล้วแบบได้กลิ่นน้ำเงี้ยวด้วยอ่ะโอ้มาอันนี้คืออร่อยมากอ่ะแต่ยังไม่ได้กินเลยนะพูดไว้ก่อนแต่รู้เลยว่ามันจะมันแตกมันแทรกแล้วแบบแทรกซึมเข้าไปอ่ะทุกคนนี่
ม
มาเอาไหมสามชั้น
เดี๋ยวความค่ะ
มาขอจิ้มก่อนนะ
เอาจริงๆตอนนี้กินไม่ถูกแล้วอ่ะ
จิ้มพอมาทำเยอะๆแล้วมันกินไม่ถูกทุกคนไม่รู้หยิบอันไหนก่อนเลยตอนเนี้ย
อืม อืม
ทุกคนหมูสามชั้นคือมันแตกโบ๊ะปะแล้วแบบกลิ่นสุกี้น้ำจิ้มสุกี้เปรี้ยวๆหวานๆนะ
อืม
เดี๋ยวแม่บุ๊กทำอะไรนะวันนี้
ลวกผักค่ะ
ลวกผักเขาเรียกว่าอะไรนะจะทำอะไรให้ป้ากินอ่ะอันเนี้ย
ทำซุกี้น้ำเงี้ยวค่ะ
กดลงไปทุกคน นี่สุกี้ปกติสุกี้ก็จะเป็นซุปแบบซุปกระดูกหมูอะไร
ใช่ใช่
สีสันหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน เอาใส่บนนี้เลยเหรอ
ใช่ แค่นี้นะป๊าป๊าใส่น้ำลงไป
อ่ะคือหลังจากนั้นก็ใส่น้ำลงไปเลยแล้วมันต่างอะไรกับการกินแบบธรรมดาคะ
ก็มันมีอย่างนี้ด้วยไงคะ
อ๋อราดอย่างนี้เลยอันนั้นมีที่ม้ากินด้วยนะมีแซลมอนด้วยนะ
ใช่ ใช่กินด้วยกันค่ะ
เอาละโอเค
จริงๆมันต้องมีแบบวุ้นเส้นมีไข่อะไรเงี้ย แต่วันนี้เราไม่ได้ใส่
อืม
ใช่ แล้วก็ราดน้ำจิ้มสุกี้
เพราะว่าถ้วยเนี้ยวางให้บนนี้เลยได้ไหม
ให้กินด้วยกันนะคะ
อ่ะโอเคตั้งไว้เลยค่ะ
นี่อ่ะ
โอ้โห
อ่ะ แบบนี้เลย
ดู
เนี่ยแหละสุกี้น้ำเงี้ยว
ตัวจริงเสียงจริงไปนี่หมูสามชั้น อือหือ
ป๊าป๊าขอตักน้ำซุปหน่อยนะคะ
ได้เลยค่ะ อืมหม้อนี้ถ้าไม่หมดทิ้งไหม เก็บไว้ถึงเย็นได้นะ
ไม่ทิ้งกินตอนเย็นใช่ คิดถึงบ้านเลยอ่ะ คิดถึงบ้านเลยอ่ะ คิดถึงบ้านเลยอ่ะ
ตอนนี้มีใครอยู่ประเทศไทยกับมาม่า ครอบครัวของบุ๊กตอนนี้ไม่มีใครอยู่ประเทศไทยแล้วทุกคนพี่ชายก็จะไปอังกฤษแล้ว
ใช่
ส่วนแม่ก็อยู่อิตาลีหลานก็อยู่อังกฤษเหลือเราคนเดียวนะ
มีป๊าป๊าไง มีบีบีกับป๊าป๊า
อ๋อ โอเค ทุกคนตอนนี้น้องบีบีก็เขาเรียกว่าอะไรนะเรากำลังประกาศหาพี่เลี้ยงใช่ไหมแล้วก็ใครอยากดูประกาศหาพี่เลี้ยงเดี๋ยวขึ้นให้ดูนะฮะที่เฮียไปประกาศในช่อง
อืม
TikTok โบนะฮะเดี๋ยวขึ้นให้ดูครับ
เฮียเฮียกำลังจะจ้างพี่เลี้ยงใช่ไหม
ใช่หาหายด้วยมีใครที่แบบอยากเลี้ยงเด็กอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แล้วเอามานอนที่ไหน
คุณ คุณสมนอนด้วยกันหมดเลย
เออ นอนข้างๆกัน
มันต้องอยู่ในสายตาเราไง นอนเฮียเนาะ
หมายถึงลูกเหรอ
อันนี้เฮีย ลูกอยู่นี่
เออ
พี่เลี้ยงอยู่นี่
แล้วพี่บุ๊กอะ
อยู่นู่น
ล้อเล่นล้อเล่นบอกก่อนล้อเล่น
พูดจริง
เออ เหมือนภูมิใจเนาะ เหมือนภูมิใจเนาะ เหมือนภูมิใจเนาะ
ภูมิใจเป็นไงทุกคนดูยังเขาเรียกว่าแซวกันเล่นนะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่เห็นว่ากินอะไรนี่ จุ่มไปเลยทุกคนสุกี้ อุ้ยรอบที่เท่าไหร่ไม่รู้ถ้าป้าทำคืนบ้างนะทำไง
ไม่รอด
ทุกคนที่ปลาดอลลี่ จุ่มม้าชนเลยค่ะ
หรือปลาสวายนั่นเอง
ใช่ไหมปลาดอลลี่คือปลาสวายใช่ไหม
ไม่รู้ว่าไม่กล้าบอก อืม
ดอลลี่ต้องกินกับสุกี้ แซลมอนนี่ได้มาสี่ไม้ทุกคนสามร้อยกว่าบาทไป
จริงๆอะมันจะง่ายมากเลยป่ะรู้ไหมถ้าเรากินแบบทุกอย่างเอารวมกันในหม้อเราก็ตักมาใส่จาน
หืมกุ้งกรอบมากอ่ะทำไมอ่ะมันยินเสียงปะ อย่างเงี้ยแหละ แซลมอนสุกป๊าป๊าไม่ค่อยชอบกินชอบกินแบบดิบๆออกมา แต่สุกอร่อยว่ะแต่สุกอร่อยว่ะแต่สุกอร่อยว่ะ
หมายถึงให้ชิ้นเดียวไงคะ
อือหือ
อืม
อือหือหมูเด้ง อือหือ
อยากประกาศให้โลกรู้
ว่า
ว่า
เป็นแม่คนเหนื่อย
ทำไมอ่ะเห็นเดินมาเดินมาอยู่เนี่ย
ตั้งแต่เช้าอ่ะลูกคนโน้นก็ได้อัดคนนี้ก็จะอัด อัดตรงนี้เสร็จแล้วไปช่วยโบต่อ
อ่า
อืมอร่อย
อ่ะ แม่ชอบทำกับข้าวอะไรมากที่สุดชอบทำที่สุดเลยทำแล้วถนัดที่สุดเลย
ถนัดที่สุดแกงเขียวหวานไงเขียวหวานไก่
เอา อ๋อเขียวหวานไก่งั้นเราจะเปิดร้านเขียวหวานไก่ให้
<laughs> อร่อย
คือทำชอบที่สุดแล้วเหรอ
อืมชอบทำ
ต้อนรับนกน้อยที่โผบินซุปเปอร์สตาร์แห่งบางบอน
อืม
ซุปเปอร์สตาร์สวัสดีเพื่อนๆ
อยู่ทุกแพลตฟอร์มทุกคนไปที่ไหนสะเทือนที่นั่นลุงน้อยชิมให้หน่อย
นี่เขาเรียกอะไร
อืม
สุกี้เสียบไม้ซุปน้ำเงี้ยว
โอ้โหนี่ประวัติศาสตร์เลยบาสอัดคลิปกลางวัน
อืม หนูช่วยไง
เพื่อนๆโอ้โห
ปกติสองสามทุ่มไม่เสร็จเลย
ทุกทีโน่นแหละ
ใช่ปกติเฮียไม่เคยอัดกลางวันเลย
โชว์โชว์
ไป ลุงน้อยไม่เห็น
หืม
อ้าว
อือหือ
ได้ไหม
อื้อหือ
อร่อย
กรอบๆไหม
คิดได้ไงวะเนี่ย
น้ำจิ้ม น้ำจิ้มน้องทำ
ลุงน้อยชมคิดได้ไง
นี่อะไร
ก็อยากให้ลุงน้อยกินอันนี้
เกาหลีหรืออะไรเนี่ย
ไม่ใช่เกาหลีเป็นอาหารเหนือบวกกับสุกี้ อ่ะอันนี้ดีกว่าสามชั้น จิ้มสุกี้ก่อนสุกี้อ่าแม่ทำเอง
อือหือ
ถ้าสี่ชั้นอร่อยกว่านี้
สี่ชั้นมันจะสูงไป กินกับปูอัดด้วยทุกคนนี่จิ้มสุกี้
มีเลย โอ้น้ำไปไหนหมด
มา
อื้อหือ
อันนี้
อือหือนี่คืออะไร
อันนี้
อืมได้ได้วางไว้เลย
มันแตกไหมมันมันแตกใช่ไหม
แจกเดี๋ยวแจก
อือหือ
กินแล้วต้องหลับตาเพื่อนๆอารมณ์มันได้
เพราะว่า อารมณ์มันได้เหมือนอยู่ที่ไหน
สุโขทัยลอยกระทงไปกินไปอ่ะกินมากไม่ได้เดี๋ยวคลิปต่อไปกินไม่ได้
คนเหนือ
ใช่
โดนด่า
โยนนี่นะ
ยิ่งดุด้วยสถานนั้นน่ะ
กินเข้าไปกินเข้าไป
ไอโบอ่ะฟันจะหักได้ยังไงกินเข้าไป
คนมันกินไม่ได้มันจะกินยังไง
อ้าว
กินเข้าไป
ไอโบพูดไง
วันนี้ต้องลุงน้อยต้องกินให้หนักนะ
พูดอย่างนี้เลยเหรอ คน
อืมปลาตัวนี้ไม่มีไม่มีอะไรเลยนะ
ทำไมอ่ะ
มันนุ่มไปเลยอะ
มันนุ่มปันปลาดอลลี่
ใช่
หมดแล้วด้วยอันสุดท้าย
พอ
ขอบคุณลุงน้อยด้วยขอบคุณแม่ด้วย
เดี๋ยวอิ่มโดนด่า
เพื่อนเพื่อ
เพื่อนๆดูช่องบีบีที่เยอะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จับเลยบี
จับสไครบีบีมานี่ก่อนให้กโบชิมอ่ะกโบชิมคำเดียว
เฮ้ยเดี๋ยวโบอัดตอนบ่ายนะทันปะเนี่ย
เสร็จแล้วเนี่ยโบชิมคำเดียว
อ่าลองดู
โคตรอร่อยอ่ะ
โอ้โห <laughs> มีซอสให้ดู
ยิ้มด้วยนะพอมันยิ้ม
โอเคทุกคนเดี๋ยวช่องโบวันนี้ถ่ายข้าวหมกไก่นะฮะยังไงก็ฝากติดตามด้วยเดี๋ยวกินอยู่แล้วข้าวหมกไก่ชอบ
มากินด้วย กูกินอยู่แล้วเหรอ
บอก
บอกกินอยู่แล้ว
ยุยุโบ
บอก
อ้าวโบ
วายุโป้งมี
เฮ้ยใจเย็นหลานหลานหลาน
โบยุอยู่ไหนยุ
เป็นคน
โป่งอุ้ยโบโป
บอก
อ้าวโบก็โป้งโอ้เอาดิ เอาดิเออเอาดิ
หมอนขาก็โบแก่หมอนขาก็โบแก่หมอนขาก็โบแก่
เอ้
โอ้
ยเห็นเปล่าเห็นเปล่าทุกคนเห็นไหม
ย ฟ้องอ่ะ
วันนั้นวันนั้นพี่บีตบหัวโบใช่ไหม
เออ
คือเขายังเด็กอยู่แล้วเขาไม่รู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกใช่ไหม
อ่า
เขาตบหัวโบโบก็เลยแบบว่าด้วยความเป็นเด็กเหมือนกันวัยใกล้ๆกันเอาหมอนไปตบหัวมันคืน
อ่าแล้วทำไงเดินไปหาแม่
คือคนอื่นจะสอนนะแต่นี่ไม่สอนนะนี่ตบหัวคืนแต่ไม่ได้แรงนะแบบแค่แบบให้มันคว่ำอะ
เล่นกันอ่ะเอออาหลานเล่นเล่นกันอ่ะเล่นแค่คว่ำเอง
แค่ให้ความ
คว่ำลงโซฟา
อ่าแล้วไงอีก
เดินไปหาพี่บุ๊กมาม้าโกโบตบหัวพี่บีรีบขึ้นเลยจะดูคลิปไหมอย่างนี้เลย
ใคร อ๋อมีด้วยเหรอ
ไม่ยอมเห็นเป็นหลานก็ไม่ยอม
<laughs> คือ
เอาชนะบีบีตบหัวโบก่อนก็ตบด้วยแบบไอเนี่ยของเล่นมันอะโบ๊ะอย่างเงี้ยแล้วนี่ไม่ได้สอนไงตบคืนไม่ยอมเอาคืนเลย
อ๋อ กล้อง เออเออเอาคืนเลย โตขึ้นมาก็เป็นคู่กัดกัน
บีบีตบหัวเอ้ยโกโก้ตบหัวบีบีเนี่ยดูเลยโกโก้ตบหัวบีบีก่อนเหรอใครทำก่อน
ดูมอง
น่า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 เห็นไหมเห็นไหมนี่เห็นป่ะ
<laughs> นี่คือคู่กัดของบ้านทุกคนเออ
แต่บีบีอ่ะจะทะเลาะกับโบแค่สองคนนะคะคือบิวก็ไม่กล้าทำคณิน
ใช่ไม่กล้าคนอื่น
จริงๆ
ก็ไม่ทำอาม่าเขาก็ไม่ทำจะแต่จะทำกับโบ
บีบีดีกันยัง
อ่ะดีกันก่อน
จับมือก่อน
จับมือดีกันอ่า
เออแล้วจะทะเลาะกันอีกไหมเอ
โอ
แต่รัก้โกไหม
ย
อเดี๋ยวโกซื้อบ้านให้ลูก
รักโกไหม
รักโกไหมคะ
โอเคไม่ทะเลาะกันนะ
โอเคเขาจับมือกันแล้วทุกคนไม่ทะเลาะกันแล้วตอนนี้ดีกันแล้วนะฮะอ่าโอเครักกันใช่ไหม
รักกัน
แต่ถ้าเวลาเจอป๊าป๊ามาม่าดุเขาก็จะไปหาโกโบ
รัก ฝากกันด้วยนะครับสำหรับเมนูน้ำเงี้ยวทุกคนสำหรับวันนี้ครอบครัวตัวบีขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย
อะไรนะลูก
บ๊ายบาย